ครับสวัสดีครับ อีกเล้าหนึ่งก็เป็นเล้าเป็ดนะครับ พี่น้องครับนะฮะ เป็ดไข่เป็ดป้าบนะฮะ เป็ดป้าบเป็ดเทศนะครับ สีขาวเป็ดไข่ก็อยู่นู่นนะครับเห็นไหมฮะตัวสีดำนะครับ กำลังไข่นะครับเอาละฮะตอนนี้เราจะให้อาหารแล้วนะครับ จะวิ่งมากินกันนะครับเอาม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 าเร็วใส่รางกินกันแล้วได้เวลากินข้าวแล้วเนี่ย มาเลยมาเลยมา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 กินเร็วออกมาเร็วออกมาเร็ว วิ่งมาเลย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 โอ้โห หิวดิ เอาดูดู มาเร็วๆมากินเร็ว มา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  ออกมากินไข่ออกมากินข้าวก่อนเร็ว มากินอาหารก่อนลูก มาเร็วออกมาโอ้โหนี่ตัวนี้หวงไข่ครับทำผ้าจะฟักนะฮะ มาสำรวจไข่นะครับ แยกเป็น ล็อกไข่ล็อกมันนะครับทีนี้ล็อกเรียงกันไข่ นะฮะ เลี้ยงพอไว้แบบพอเพียงครับ ไว้ทดแทนอาหารยากที่เรา ขาดแคลนครับไข่เป็ดพวกนี้ก็ทดแทนได้ เล็กๆน้อยๆนะครับ ครับสวัสดีครับ